ครับสวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณสะพานข้ามแม่น้ำยม ตรงจุดที่อยู่ตรงบริเวณโรงพยาบาลศรีสัชนาลัยและก็ที่ว่าการอำเภอศรีสัชนาลัยนะครับตอนนี้สถานการณ์ในแม่น้ำยมตัวนี้นะครับเริ่มวิกฤตขึ้นมาอีกแล้วนะครับเนื่องจากตอนนี้เนี่ยที่อำเภอศรีสำโรงอำเภอสวรรคโลกและ ตัวเมืองสุโขทัยน้ำท่วมแล้วนะครับตอนนี้ ในแม่น้ำยมที่ไหลมาจากจังหวัดแพร่นะครับน้ำเต็มมากๆนะครับแต่ ล้นตลิ่งเลยนะครับแล้วก็คิดว่าตอนเป็นมวลน้ำอีกเยอะเลยเพราะว่าฝนตกมาอย่างต่อเนื่องไม่หยุดเลยนะครับตอนนี้ แล้วก็เขื่อนต่างๆที่ อำเภอศรีสัชนาลัย แล้วก็จังหวัดลำปางที่ เขื่อนแม่มอกนะครับแล้วก็เขื่อนห้วยแม่ทะแพกำลังจะล้นนะครับตอนนี้ก็ล้นไปบางส่วนแม่มอกล้นไปแล้วเหลือแม่ทะแพกำลังจะล้นแล้วมันจะไหลรวมกันที่อำเภอศรีสำโรง อำเภอศรีสัชนาลัยสวรรคโลกนะครับมันจะเต็มไปหมดเลยครับตอนนี้แล้วอำเภอเมืองกับสุโขทัยก็จะท่วมนะครับ ตอนนี้เนี่ยสถานการณ์วิกฤตมากๆเลยครับภาคเหนือแล้วก็จะไหลลงไปที่นครสวรรค์อยุธยา วัดชัยวัฒนารามบ้านผมแล้วก็ไปที่กรุงเทพมหานครนะครับเตรียมรับน้ำไว้ได้เลยนะครับน้ำเยอะมากๆ พามาดูแม่น้ำยมหน่อยนะครับตอนนี้น้ำยมขึ้นสูง สูงมากเลยครับ น้ำสูงมากๆเลยนะครับ เต็มเลยนะครับ ล้นออกมาข้างนอกสูงมากๆเลย ครับตอนนี้สถานการณ์น้ำแม่น้ำยมที่ไหลมาจากแพร่เนี่ยนะครับโอ้โหเต็มปริบเลยนะครับ ล้นเลยนะครับตอนนี้ เต็มตลิ่ง
ที่จะเอาสปาเกตตี้อะค่ะ ค่ะ มันปากที่เกียจค่ะ แล้วก็เป็นเส้นหมี่ค่ะสองค่ะ ไปนะคะ กับข้าวค่ะ ไม่เอาค่ะ ส้มตำ งั้นแยกๆนะส้มตำ